สวัสดีครับน้าๆวันนี้มาออกหมายครับ หมายจะเป็นประมาณนี้ครับ นั่นเป็นสันเขื่อนครับ ครับผมน้อย SJ Fishing นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ประมาณนี้ครับ นะครับเอาคัน Shakespeare มา test กับรอก ตัวเล็กๆครับ อันนี้ใหม่ๆเลยครับ Viva Speed ตัวใหม่ ไม่ใช่ Speed สิ EL 100ครับตัวเนี้ย ไม่ถึงพันครับ คันก็ไม่ถึงพันครับ อันนี้เป็น เขาเรียกอะไร อาชิโน่ครับตัวใหม่เหมือนกันครับเอามาลองครับสองอันนี้ใหม่หมดเลยครับ คันใหม่หมดเลยครับอันนี้ลองแล้วครับอาทิตย์ที่แล้ว เหยื่อก็จะเป็นนี่ครับ คาบุกิ จากค่ายนาเอกนะครับ อันนี้ตัวใหม่ครับ อันนี้ตัวใหม่ครับทรงคล้ายๆกับ เรียวกิเลยครับเนี่ย ต้องลองดูครับวันนี้ แล้วก็ มีจัดชุดอันนี้มาครับ คัน Amazon ครับตัวนี้ เผื่อเจอชะโดครับ กับเหยื่อนี่ครับ นี่ครับเหยื่อ <sighs> ก็จะเป็น นี่ครับ กระปอมครับกระปอม ลองดูครับวันนี้จะหมานไหม นี่ครับสภาพไม้วันนี้อากาศครึ้มๆหน่อย ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับเดี๋ยวติดตามชมนะครับ ไปกันเลย ไปครับโอ้ จะอยู่ไหมล่ะเสานี้นะ ไม่อยู่เสานู้นเหรอ อยู่เสาไหนกันแน่ ส่ง ชิงกิ้งซาบูไปทดสอบก่อน มันอยู่เสาไหน อ๋ออยู่แถวนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้แหละสลายเต็มเลย น่าอยู่ตรงเนี้ย ปลา เดี๋ยวไปยึดอยู่เสานี้ดีกว่าครับ สลายเห็นสลายแล้ว อยู่ตรงไหน เจอ เจอ ไม่เจอ อยู่ตรงไหนอ่ะ เจอรถอยู่ในกระเป๋าเนี่ย มันมีสลายครับ โอ้นู่นเจอแล้ว โอเคเดี๋ยวไปเสาโน้นครับ ใช่ไหมมันอยู่เสาโน้น เดี๋ยวก่อน แต่มันขึ้นไปเสาโน้นแล้ว เดี๋ยวผม ดูถึงไหม ลองดูสิ ถึงไหม ไม่ไล่เลย โดนแล้วครับ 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 โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้ว ตัวหนึ่งแล้วครับ โอเค โอเค โอเคครับเข้าปากครับเข้าปาก จบครับตัวหนึ่งครับ มาแล้วครับมาแล้ว กันครับ ตัวนี้เป็นซิงกิ้งชาบูนะครับตัวนี้ กับคันเอ้า โอ้ยโอ้ยมาจากไหนครับเนี่ย โอ้โหจะมากินปลาหรือเปล่า เดี๋ยวเก็บปลาก่อน แต่นมาแต่มันอยู่ไหน ขออนุญาตครับ เก็บปลาก่อน ไหนครีม เขาคงไม่ทำอะไรเราแล้วครับ โอ้ ผมมาดูเฉยๆโอเคครับไปครับไปครับไปครับ ไปครับ ไปครับไป โอเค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 เจอแล้ว สวยๆครับไซส์นี้ โอ้โห เข้าแน่นเลยไม่มีทางหลุดอะ ทำอะไรอ่ะ โอเคหนึ่งแต้มครับสวยๆ กิ้งชาบูครับ อ๋อแดดออกอะ ใหม่ครับมันอยู่นี่แหละครับเนี่ย ตรงปีนสลายออกมานี่แหละครับ ยะชะโดขึ้นนะ แต่ตัวไม่ใหญ่อะ รอมันขึ้นอีกทีครับ เอ้าหลุด โอ้ย ลองรอบนี้ครับ นานแล้วไม่ได้ตีรอกเบส มาไง โอ้ เกิดอะไรขึ้น โอ้ยไม่โดนนะ อะไรอ่ะ โดนครับโดนโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้ว โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วครับเอ้ย โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โอ้ยมินด้วยต้องตัก โอ้ยทำไมเหยื่อตัวนี้มันกินมินจัง โอ้ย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  โอ้ย หวาดเสียวเล่น UL นี่ โอ้ย เดี๋ยวมาเสียว โอ้ยมินครับ แต่ก็คงไม่หลุดหรอก เนี่ย มาอีกแล้ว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 ตัวเดิมมาอีกแล้วไม่เอาไม่เอา พอได้ปลามันจะมาเลยครับแตนตัวเนี้ย วัดกันกัน นะ เดี๋ยว ปลามันจะมา ไม่ใช่สิแตนมันจะมาตัวที่สองครับ ตัวสองของวันนี้ กิน ทรงเรียวกีนะครับของค่ายนายเอ็กครับ กาบูกิ น่าจะใช่นะ กัดที่แรกไม่โดน หมายสองโดนเลยครับ ได้การครับ action นี้ ลากผ่านแหนมาเลยครับ จบ เรียบร้อย ใหม่ครับเผื่อมีอีกตัว ตีกระสูบใช้รอกเบสครั้งแรกครับผม กับลงเรือแบบนี้นะครับธรรมดาแล้วยืนบนฝั่ง มันได้ครับมันได้แอคมันได้ แอคมันเหมือนปลาตาย คันมันก็ได้ครับโอเคเลยนะคันนี้นะ ถือว่าโอเคเลยครับรอกเบส กับ คันเบสของไอ้ Shakespeare ได้การอยู่นะ โอเคครับ แต่ต้องตีตามลมหน่อยครับมันถึงจะโอเค ตีสวนลมนี่มันไม่โอเคเท่าไหร่ หรือเปล่าสำหรับผมนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับตีเหยื่อเบาลอก Viva EL 100ใช้ได้เลย ทำระยะได้ดีอยู่ น่าจะ30 เมตรอัพ สำหรับ UL นี่ถือว่าโอเคแล้วนะครับตีไกลขนาดนี้ ธรรมดาผมตีไม่ไกล20 เมตร ปลาก็กินแล้วครับถ้ามีตัว ต้องดึงให้มันขึ้นมาจากพื้นไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันอยู่พื้นกระสูบ แต่ถ้าเราลงพื้นเลยอ่ะ เอา แต่ถ้าเราลงพื้นเลยเราไม่รู้ว่ามี สิ่งกีดขวางอะไรมั่งไงครับ เดี๋ยวเหยื่อเราไปเปล่าๆตีผิวน้ำโอเคกว่า เหยื่อก็ไม่เสีย เหยื่อตัวนี้เงียบแล้ว เดี๋ยว ตัวใหม่ครับ เพราะว่าเราตี มันกินไปแล้วเนี่ยมันจะจำได้ครับบางที ความคิดผมนะ เราต้องเปลี่ยนสีให้มันครับ ลมก็มีส่วนนะครับลม มันจะ เขาเรียกอะไร ทำคลื่นให้ปลาแบบ ระแวง สังเกตดูได้ครับถ้าแบบ มีปลาอะไรขึ้นมา ดิ้นน้ำ แต่เหยื่อซิงกิ้งมันจะออกแสงนะครับ เขาเรียก มันจะมีแสงขึ้นมานะครับเวลาโดนน้ำ ปลาผมว่ามันอยู่โซนใน เดี๋ยวไปอยู่ เสาโน้นตีออกมาเสานี้ ว่าจะโอเคกว่าไหม ว่าอยู่ตรงนี้มันกัดไปแล้ว2 ตัว น่าจะเหลือจากโปรฝนตกไปหรือเปล่าดูได้จ้ำมาแล้ว โอ้โดนครับโดน โดนครับโดนอีกตัวแล้วใหญ่ไหม เบาๆนะ เบาๆนี่เบาๆกัด sinking ครับตัวนี้ กัด sinking โอ้ไม่เบานะ ไซส์เดียวกันเลย ไซส์เดียวกันเลย โอ้โหกัดมินด้วยครับเดี๋ยว กัดมินด้วย อันนี้กัดจริงครับนี่กัดจริง เดี๋ยว กัดครับกัดนี่กัดจริง sinking ปลาวันนี้โดนมินครับ ไม่เต็มปาก มันเหมือนว่ามันจะระแวงอะไรสักอย่าง หรือเปล่า โดนมินนะ โดนมินครับวันนี้ ปลา แปลกๆมันได้เปลี่ยนสวิงใหม่แล้วผมนะ มันติดตัวเบ็ดครับ <laughs> โอ้ย โอ้ย ติดตรง ถุงมือ จะไม่ตัก ไม่ตักก็กลัวหลุด ตักก็กลัวติด ติดเนี่ยครับ ติดเบ็ดนี่นะครับเนี่ยครับ โอ้ย แดดมาแล้ว แดดมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับโปรสองท่าน ไหนเนาะครับโปรสองท่านนะ พอมันกินสีนี้แล้วมันจะไม่กินนะครับ ต้องเปลี่ยน เป็นสีใหม่ เอามาตัวนี้มั่ง ลองตัวนี้มั่ง ไหนเนาะปูสองท่านนั่นเอาปลาหมดแล้ววะ ได้ปลาอยู่บ่ ฮะ บ่ได้จักโตเลยนี่หรือว่าได้อยู่ โอ้ยได้3 ตัวเลยได้นี่ ไปยังไก่แท้นั่นนั่นมัดผูกเสาไว้หันละตีออกมารอดนั่น
แม่งบาดสิเมื่ออยากเศร้าลบเลยว่ะเลย
ควงเด้ยังวะ เป็นยอดเอาแผ่นวัดใหญ่มากนี่เราวะ
ผลประกอบการ
เอาอยู่วัดขอก็คักอยู่เลย
ผลประกอบการวันนี้
ยอดครับยอด
สุดยอดครับ ครึ่งวัน
เป็นไงครับคนจกดาก
จกดา วันนี้จกดากันโอ้ย ไม่ใช่หรือมั้ง
เอาโปรถ่ายรูปนั้น
โอเคครับ